กลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ ผู้เมีย ไม่แกล้งกันแล้ว ก็จะผสมพันธุ์อย่างเดียว เวลาจะผสมพันธุ์นะตัวเมียก็จะหนี ขนาดในกรง หนีมันหนีไม่รอดละ เห็นไหมลองขันให้ฟังดิ ขันให้ฟังหน่อย ขันหน่อยขันหน่อย นี่ตัวเมียนะครับ ท่าที่จะแกร่งดีเหมือนกัน ท่าที่จะแกร่งดูเหมือนกัน